บ้านแม่
สวัสดีครับบ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผมนะฮะสวัสดีตอน ค่ำๆนะครับผมก่อนนอนนะครับกำลังทำกับข้าวกินกันนะครับผมวันนี้ ก็คือเมนูย่างเครื่องในหมูนะครับ ครูติ๋วกำลังทำน้ำจิ้ม
ก็มาดูพ่อ
สูตรใส่ตะไคร้ด้วยนะครับผม นะฮะ
ครับผม อาปาก
โอ้ใส่น้ำตาลเลยนะฮะเดี๋ยวพาไปดูฝั่งทางพ่อนะครับผม นี่มาดูฝั่งทางพ่อนะครับนี่ฮะตอนนี้พ่อกำลังย่างนะครับผม นี่กำลังย่าง
เลย
อันนี้เครื่องในหมูนะครับ นี่เลย
กิน เลย
ทำไมเอาอะไรพ่อกินเนี่ย
เลยเลย
กินเด้
หนูอิ่มใช่ไหมเนี่ยอิ่มแล้วป้อนคนอื่นเลยนะเนี่ย
สุดเลย อยู่เป็นน้ำหลาย
อันนี้เป็นเครื่องในหมูนะครับ
รู้สึกว่าหนูอยากจะอ้วก
ก็ไส้หมูนะครับ
ไม่
หัวใจนะครับ
ไส้หมูมีหัวใจมีเส้นกี่
โอ้หอมมากๆเลยนะครับทุกคน
เอาวาง
เลยนะ
ก็เริ่ม
เดี๋ยวมาดูฝั่งทางนี้แม่ก็กำลังให้ยังไงแม่
เก็บกะข้าวไว้มื้ออื่นขึ้นมายาก
เก็บขากาเขาไว้
เก็บหน้าหญ้าหน้าหญ้าเก็บข้าว
มึงยังมาของไฟแจ้ง เนี่ย ทำไมช่วยหรือว่ากวนเนี่ย หนูช่วยแม่หรือว่ากวนแม่เนี่ย
เก็บเม็ดจะมีหีมีเผื่อมีหีมีอะไรทิ้งทิ้งทิ้ง
เหรอ เดี๋ยวเรามาดูน้ำจิ้มตอนนี้คุณติ๋วกำลังทำน้ำจิ้มนะครับ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับบ้านเรา โอ้ อันนี้คือตามน้ำจิ้มแบบรสเด็ดนะครับผม
เด็ดแน่นอน
ยอดเลยพ่อกำลังย่างนะครับเดี๋ยว มารอดูตอน ย่างสุกกันอีกรอบหนึ่งนะครับผม ตอนนี้น้ำจิ้มก็เสร็จแล้วนะครับน้ำจิ้มเรา
พี่ติ๋วน่าจะใส่น้ำปลาอีกหนึ่งหยดนะ
ไม่มันเค็มแล้ว
ตักเลย
โอ้เค็มอ่ะ
น้ำจิ้มรสเด็ดเลยนะครับผม
ทำไมอ่ะ อาปาก
สองเลยเอา
อาปากกับลูก
ไม่กินหรอกให้พี่เบียร์ชิมให้พี่เบียร์ชิมคนเดียวเลย
ปิ้งหมูแบบ ร้อนๆกับน้ำจิ้มรสคงอร่อยน่าดูนะครับผม
พี่เบียร์ชิมเลยพี่เบียร์ชิม
มันต้องใส่ซอสพริกนะเพิ่มมันจะเหนียวเหนียว
ข้ามแล้ว
ตอนนี้ใกล้จะสุกแล้วนะครับผม
ข้ามไปแล้ว
โอ้โหน่ากินมากๆเลย
เท่าไหร่เอง
นะฮะ
7
บรรยากาศแรงๆบ้านเฮาครับพี่น้อง
84 85 86 87 89 89 4
พ่อก็ย่างให้กินครับ หอมอีหลีใกล้ๆนี่ที่รูปไหน
90 นี่นะ
91 92 93 94 95 96
หั่นแล้วเหรอครับ
เนี่ย
โอ
เฮ้ย
้นี่ เดี๋ยวเอามาหั่นกันเลยนะครับผม ก๋วยเตี๋ยวก็กำลังเตรียมกับข้าว
100
มียังกินนะครับ มีอะไรกินบ้างครับวันนี้
ก็มีป่นเห็ด
หนึ่ง
มีป่นเห็ดด้วยมีผักโอ้เต็มแข็งพ่อ
โอ้
ให้มันเย็นดี
มีแจ่ว
เย็นหน่อยขอน้ำแข็งหน่อย
อีหยังเนี่ยไส้
ก๋วยเตี๋ยวกำลังหั่น
ตรงนี้ซอรี่
กำลังหั่นเลย
ยาในหนู
ต้นใหม่กินเป็นไหมเนี่ย
หนูกินแต่อันนุ่มๆ
นุ่มๆเหรอ ก้นพี่เบียร์นุ่มนะกินไหม กินไหมก้นพี่เบียร์
อันนี้แสดงกายกรรมอะไร
เฮ็ดอีหยังเนาะวันนี้ คือล่มมาคือล่มมันใหม่คือล่ม
โชว์ไหนโชว์ acting
หิวข้าวบ่
กอไก่กอไก่ได้เปล่ากอไก่นะ
หิวข้าวบ่เร่งใดมันใหม่นี่
ก็ไก่ไม่เป็น
มันใหม่ล่มโชว์มันใหม่นี่
แม่นอยู่บ่วันใหม่ ห้องกอไก่กับบ่ฮ้อนห้องน้องฮู้แม่
เออ
ตก
แล้วขอชิมหน่อยไหม
เลื่อนชั้นเลื่อนชั้นเขาอยู่ว่าไม่ได้แต่กินกอไก่ไม่เป็นนะ
อร่อย
เราได้บ้าง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
ครับครับ ยำน้อง
13 14 15 16 17 18 19 20 21
เป็นฟอร์มมาใหม่ครับ ใส่
24 25 26 27 28 29
นี่คือไส้หมูนะครับ กินแบบง่ายๆตอนเย็นๆนะครับ พ่อก็กำลังเร่งย่าง
แม่ตังหนูมี6เลยนะ
เออ
ตังหนู
โอ้ตังได้100 กว่าบาทเอง
หวยอะไร6เลยนะ
160
ต้องลองจิ้มแจ่วบ้างกัน ลองจิ้ม
หนูได้ตังค์ 100
ดูนะครับผม ใส่ตะไคร้ด้วยนะครับจะหอม
หนูจะเอาไปให้มันไหม้
ข้าวจ้า
หรือว่าข้าวจะมันชนไหม้
แซ่บ
ข้าวมันชน
กินข้าวกันนะครับทุกคนนะฮะ
เอาไปปอกมาปิ้งอ่ะ
นี่เลยก็ ปิ้งกันนะกินข้าวตอนเย็นด้วยกันนะครับปีใหม่ไทย
เอาน้ำปลาแดกลงกินข้าว
ก็หนูจิ้มน้ำพริกได้ ได้กินไหมอ่ะ
กินก่อนเลยกินก่อนเลยไม่ต่อให้กินก่อนไปกินก่อนเลยไป
เตือนน้ำดำเนี่ย ไม่เนี่ย
เป็นน้ำขาว
น้ำยา
นั่นน่ะสีมันดำๆก็อ่อนก็นุ่มสีขาวมันแข็ง
ก็มันยาก ไม่ได้แบบมันยาก
มันไม่ได้แข็งมันขม
มันดำเนื้อดำเนื้อสีเนื้อไม่ใช่ว่า
กินเลยกินเลย
ไม่ใช่มันไหม้มันนั่นน่ะ
อันนี้ขาวกินได้อยู่
เออกินตับมัน
อ่ะยืด
ยำเลยว่าอะไร
กินได้อยู่ปะ
แซ่บว่าหรอ
กินแซ่บ
ตอนหนูขึ้นป.1แล้วหนูจะสามารถกินพวกแบบนี้ได้
อร่อยมาก
เจ้าหันที่ขึ้นป.2แล้วนี่มาขึ้นป.1เนี่ยกอไก่ยังต้องมาเลย
กินเท่าไรดอกเนี่ย
อ่ะ
เรื่องฉันไหมเนี่ยหนูน่ะ
ที่ได้ค่าเทอมอยู่
ไปเรียนโรงเรียนวัดซะ
ความจริง
อย่าตาตาม
ความจริงไม่ได้ไป
โอ้เอามาโรงเรียนวัดโรงเรียนวัด
คุ้มค่าเลยเนี่ย
แต่แม่อยู่ที่คุณจำนะคุณจำจะมาอยู่นี่แล้วเนี่ย
มันจะมีเพื่อนไง
อะไร
ไม่มีคุณจำก็ออกจากบ้านตั้งแต่เด็กไง
ไปไหม
แต่หนูก็อยากอยู่กับผู้นะ
เอาก็มานี่
ผู้ เขาก็ไปอยู่กับพ่อเขาได้ ไปอยู่กับพ่อเขาได้
อะไรอยู่กับพ่อเขา หนูยังอยู่กับผู้ได้เลย
ผู้ก็เรียนกรุงเทพของผู้
ไปโรงเรียนหนูยังเจอผู้อยู่เลยอ่ะ
เขาเรียนโรงเรียนเดียวกันเหรอ
ไม่ได้ฟังไม่ใช่พวกขี้งัวแล้วแม่เอ้ย
ไม่เอาจริงป่ะ
จะพูดจะมาสายกว่าหนูนิดนึง
กินก่อน
ยังมีคนไปสายกันเจ้าอยู่ป่ะ
เขาไปเรียน7 โมงกว่าคนเขาบอก8 โมงกว่าเขา
นี่เลย แอม
อืม
พ่อเอาแขนมา
อืมนอน
หนูเริ่มกินอันนี้ได้แล้วพ่อ
เขือบักเขือท่าลิก
ดูนะหนูจะกินอันนี้ให้ดู
อืมชอบเจียวครับ
บ่
อืม
พ่อ
เนี่ย
หนูจะกินอันนี้ให้ดู
ผักกับแจ่วเนี่ย มันใหม่ก็ยังอร่อยเลยนะคะ <laughs> ตุ้ยตุ้ยเลย นิ่มใช่ไหมวันใหม่
นิ่ม
อืม
เดี๋ยวมันหยุดเลย
มักเจียว
นี่กินไปแล้ว
อืม
พ่อผมเห็นไหมหนูกินไปแล้ว
บ่เข้าเครื่องนะแม่ ต้องข้าวเจ้าคุกคุก
เขาเจ้า
กินแนวใดก็บ่เข้าเครื่องข้าวเหนียว
อืม
รู้แล้วกินข้าวเหนียวนะข้าวเจ้าเนี่ย
นี่
เบียร์มันมักข้าวเหนียว
อืม
อืม
ตอนแม่นะ
ความจริงหนูเคี้ยว
แม่ต่อให้ก่อน
อืม
พี่ติ๋วความจริงหนูเหม็นปากค่อยเลย
ตื่นกันโอ้ยนอนตื่นกันเนี่ย
ข้าวตื่น
ก็แป้งทุกวัน
ตื่นกัน
แต่ทุกวันทำไมปากคุณเหม็นเนี่ย
นอนหนาโทรทัศน์ทั้งสองคนดูบนโทรทัศน์ โทรทัศน์บางคนดอกคน
ส่วนหนูแอบ
วนแข่ง
กอกัน
ไปนอน
กัน
กัน
กับแม่ใช่ปะเพราะแม่พาหนูไปนอนกลัวยุงกัด
เดี๋ยวให้แม่แอบถ่ายคลิปมาให้ดูเลย
อันหนาใช่กันแล้วก็คนใช่กันไหมนะ รู้ปากให้เหม็นกับการโกนใส่หน้ากันอยู่
หนูไม่นอนห้องเหรอ
หนูเป็นปากพ่อ
วันก่อน แม่ไลฟ์สดแม่ว่าจะถ่ายออกถ่ายอยู่วันนั้นนะ โกนใส่กันกอใส่กันหน้าทีวี
เอามั้งนอนกวนใช่ไหมเนี่ย
โอ้แม่นางกวนฟาดกวนดังกว่าหนูอีกไปแถมปากเหม็นด้วย
เออเดี๋ยวให้แม่ถ่ายให้ฟัง
ว่าปันไปจากของหอมไหม ปากมันไม่เหม็นกันอะไร
ไหนแปรงฟันเหมือนกันนะ
นั่นว่า แปรงฟันว่าหมูเศร้านี่นะ แปรงว่าหมูเศร้าเนี่ย
ไม่ได้แปรงมากี่วันแล้วหนูนะ หืมอย่าถามว่าแปรงว่าตอนสั่งก็ถามว่าแปรงไม่แปรงมากี่วันแล้ว
อืม
อาทิตย์หนึงแปรงมากี่ครั้งอาทิตย์หนึงแปรงกี่ครั้งนะ
ฟันจะขูด
หืม
ฟันแท้ออกหมดแล้ว
อืม
แม่เราบอกว่าแปรงฟัน
จะทำอีกแล้ว
ถ้าแปรงทุกวันทำไมปากหันหนู หนูยังเห็นพ่อนอนเนี่ย
นะครับตัวนี้ก็อิ่มแล้วนะครับผมนะฮะ ก็อร่อยมากเลยนะครับกับกินง่ายๆกับครอบครัวเรานะครับปีใหม่ไทยนะครับ ผมก็ ขอให้ทุกคนนะครับ มีความสุขมากๆเลยนะครับผมนะฮะร่างกายแข็งแรงขอให้รวยๆกันทุกคนเลยนะครับผมนะฮะ ก็สำหรับค่ำคืนนี้นะครับพวกเราก็ขอตัว ไปพักก่อนพักผ่อนก่อนนะครับ ผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม